เขาฉายหนังกลางแปลงไง หรือไงจอหนังกลางแปลง
จ้า
เดี๋ยวเราไปซื้อเตาผิงสักอัน อะไร
ความหวังง่ายจังเลย
สองเต็นท์เหรอ
รวมเป็นสามมั้งอ่ะ
โอ้ยดูดิเต็นท์เล็ก
อืม
เส้นเล็กก็เล็กจังเลยเนาะ
ไม่อยากมีแบบนี้บ้างอ่ะ ไปซื้ออะไรไปกินของร้าน รุ่นนี้ลำธาร
ป๊าลำธาร
หืม
แต่มันไม่มีคนกางเต็นท์นะอยากไปกาง อยากลงเล่นก็ไม่ได้
นี่กวางเขียวเขียวเนี่ย
นี่ไงกวางเหรอวะ
ฮะ
กวาง
นี่นะ
รีบไปกันเถอะกวางกางเต็นท์อยู่ที่นี่
มันจะบ้าแล้ว ไปต่อ
คน ทางขึ้นไปไงเนี่ย
ตำนาน โอ้ เจ๋งดีเหมือนกันนะ ตรงนี้เหรอ
เปล่า
หืม
อีกไกล
ไม่ไกล
อีก9 กิโล
มั่วยังไม่ถึงกิโลเลย
ถึงแล้ว ตรงนี้น่าจะเล่นน้ำได้
มั่วเล่นไม่ได้
น้ำเย็นเฉียบเล่นไม่ได้หรอก
ห้ามลงเล่นน้ำ
เห็นไหม
ห้ามลงเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
ลึกน้ำมันลึกด้วยมั้ง
เขียว เลย สงสัยมีตัวอะไรขี้ลงไปยังไง เป็นนก อะไรไม่รู้อะนกกางเขน นี่ไง จริงด้วย โอเค
เฮ้ย ปุ๊บปี้
แอร์ธรรมชาติ
ปีปี้ตุ๊ตี้อะ
มีพี่ที่อะไรเราอยู่เนี้ย
โอ้ยปีปี้ตุ๊ตี้จ้ะ
เอ้ยจังว่ะ
มันไม่